สวัสดีค่ะแม่
ค่ะ
ได้ยินชัดเจนป่ะจ้า
เอา ค่ะ
ค่ะ จ้าว่างแม่ว่าง
ค่ะ
จ้า
ค่ะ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 
โค้งโค้งสุดท้ายตัวเฮามือนี่
โอ้ใช่
แมน
ใช่แล้วบัด
เอาแขนแขนครึ่งวันว่าหันเด้อเก้าสามตรงๆแม่
โอเคแข็งเลยรอบนี้ไง
ที่เอาเอาเอาจัดค่ะโค้งสุดท้ายในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
เอาอ่าเอาบน
บนค่ะ
บนนี้แม่ให้แม่ให้เก้ากับหาไว้แล้วเนาะ
แม่นจ้า
แม่เน้นหาเด้อ
วิ่งเก้า
เน้นหาเด้อ
วิ่งเก้ากับห้าคือเก้าจ้า
วิ่งวิ่ง จ้า
แต่ว่าเน้นห้า
แต่แม่วิ่งให้
จ้า
อ่า วันนี้ก็จับคู่
ค่ะ
คู่มีหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สี่ห้า
สี่ห้า
จ้าแล้วก็เก้าห้าอีกตัวหนึ่ง
เก้าห้าจ้ะ
กันอันนี้ไว้น้ำแน่กันสี่หกไว้น้ำแน่ตัวหนึ่ง
กันไว้สี่หกจ้ะแม่ค่ะ
กันไว้ จ้า จ้า สามตัวแม่นี่กัน อันสามตัวแม่นี่มีสี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
จ้า อันแม่ก็เอามาจากกันชุดที่มาโคบนนะเด้อ
จ้าแม่
ที่มาโคบนที่แม่เคยให้ไปแล้วนะนั่นแหละ
ค่ะ
แม่เอามาจากนั่นแหละแม่มาเน้นที่หนึ่งห้าเด้อ
เน้นไปที่หนึ่งห้าจ้ะ
ค่ะกับสี่หนึ่งห้า
กับสี่หนึ่งห้าจ้ะ
เน้นอยู่แค่นี้แหละ
จ้ะแม่
นั่นแหละ จ้าแคนแคน
แข็งแข็งเนาะแม่เนาะ
จ้า
จ้ะ
<laughs> ยิบจับไว้น้ำนี่เด้อ
อันสี่หนึ่งห้านี่บ่แม่
จ้า
แสดงว่าแม่มั่นใจคักเด้นี่
จ้าแล้วก็คันนั้นคันบ่มักกับแม่กันนี่แหละมันมาอยู่ในโคกบนนั่นแหละ ที่แม่ให้ไว้เลยนะมาโคกบนน่ะ
อืม ค่ะแม่
นั่นแหละ
จ้ะ
ค่ะอยู่ตรงนี้แหละ
แม่อันครบบนก็ยังคือเก่ามีสองมีสามมีสี่มีห้ามีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งแม่นบ่
ค่ะ ศูนย์หนึ่งค่ะยังคือเก่า
จ้ะ คือเก่าเนาะ
ค่ะมาโคกบนคือเก่าจ้ายังคือเก่าแต่ว่าตอนที่จับนี่แหละตอนที่จับนี่แหละ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
อืม
คือสสำคัญที่เฮาจับสิถูกบ่ประมาณนี้
จ้า ค่ะจ้า
จ้ะแม่
นี่แหละที่แม่จับมาให้ค่ะคันแบบถ้าเพิ่นมีแนวทางเพิ่นเอาในหลายคนมาเทียบกันก็ลองจับลองเบิ่ง
ค่ะ ค่ะแม่จ้ะ
อ่า ค่ะ อ่าส่วนล่างบัดนี้
จ้ะ
ล่างนี่แม่วิ่งเก้าไว้แล้วเนาะตัวหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะแม่
อันเพิ่มอ่าเพิ่มศูนย์ไปแน่ตัวหนึ่งแม่ลืมให้ศูนย์ตัวหนึ่ง
วิ่งเก้ากับศูนย์เนาะ
นั่งเก้ากับศูนย์แม่เน้นไปที่ที่ศูนย์
จ้ะ แม่เน้นไปที่ศูนย์เนาะจ้ะ
อ่า ถ้าเก้ามานี่มันจะเป็นเก้าหนึ่งเก้าห้า
อืมค่ะแม่
ถ้าศูนย์มาจะเป็นศูนย์หนึ่งกับสี่ศูนย์
ศูนย์หนึ่งกับสี่ศูนย์
จ้า มาครบแล้วแม่ก็ยังคือเก่าเลยแต่ว่าเอาศูนย์เข้าไปจับ เอาศูนย์เข้าไปจับ
อืม จ้ะ
ศูนย์เข้าไปจับในเลขที่มาครบแม่เอาศูนย์เข้าไปจับแน่
อืมครบครบล่างนี่แม่สิให้ตัวใดแน่ฮึ
ค่ะ อ่า มาครบล่างแม่มีเก้ามีหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
มีสอง
จ้ะ
มีสี่
จ้ะ
ห้าเจ็ดแต่แม่หัดเอาศูนย์เข้าไปจับเอาศูนย์เข้าไปจับแน่
จ้ะ อืม ค่ะแม่คือว่าแม่จะให้ให้ศูนย์ให้ศูนย์มาเพิ่มเลขวิ่งเนาะตองวดเขาให้มาเก้าตัวเดียวแต่ว่าเขาเพิ่มมาศูนย์
จ้ะ จ้า จ้า จ้า
จ้ะ
ค่ะเอาศูนย์เข้าไปจับตัวหนึ่งอ่า
ค่ะ ค่ะอืม
แม่ก็ให้ไปเน้นไปที่สี่ศูนย์
โอ้เน้นไปที่สี่ศูนย์จ้ะ
จ้า ค่ะ
อืมอ่าถ้าศูนย์มาสิมาศูนย์หนึ่งกับสี่ศูนย์ถ้าเก้ามาสิมาเก้าหนึ่งกับเก้าห้าแม่นบ่แม่
จ้า จ้าค่ะ
อู้บักลักเก้าหนึ่งนี่สิบ่มุดขี้ดินแก่นได้บ่เนาะได้ยินข่าวว่าโพดโพบักโง่บักเขียบอีกแล้วเด้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
พูด พูดเอาก็เลยลองไว้เลยเอาก็เลยลองศูนย์ไว้
อื
อ่าลอง
ม
เอาศูนย์มาเลยบัดนี้ท่านนั่นดังหลายเก้าดังหลายเอาก็มาใส่กับศูนย์เลย
จ้า อืมมันสิโตนมาศูนย์ทันที
อ่า ค่ะจะโดดมาเป็นศูนย์ถ้าเก้ารุดจากเก้า
อืม จ้า จ้าแต่ว่า
อ่า ค่ะ
อ่าเลขบนนี่แม่สิเน้นให้หาเนาะแต่ว่าให้เก้าก็หาแล้วล่ะเลขวิ่งเนาะ
ค่ะ
จ้า
จ้า
จับคู่ก็
แม่ก็เน้นให้ห้าค่ะ
จ้าจับคู่เน้นๆกับมีเม็ดเดียวละหนึ่งหาเนาะ
ค่ะหนึ่งห้าเม็ดเดียว
อืมเลขงามคักงวดนี่แต่ว่าเก้าหานี่ส่วนบนส่วนล่างนี่เด้
ค่ะ
แต่
เก้าห้ามีทั้งบนทั้งล่าง
จ้าที่
เก้านี่ อ่า
แม่นแต่สำคัญมันสิซื้อได้บ่ล่ะแม่
อ่าสำรองไว้เอาตัวที่สำรองไว้
อืม
อืมแต่ จากกันเก้า ล่างคันรุดจากเก้าก็เอาศูนย์นี่แหละ คันรุดจากเก้ากับบนคันรุดจากเก้าก็เป็นห้านั่นแหละ
อืม จ้าแม่
แม่ก็เลยมาเน้นห้าแม่ก็เลยมาเน้นห้า ล่างแม่ก็เลยมาเน้นศูนย์
จ้า จ้าอื
จ้า
มอืม
จ้า
เลขงามงวดนี้แต่ว่าถ้าแม่นว่าผู้ใดมักหลักเก้าก็ติดเก้านั่นล่ะเนาะ บ่เป็นหยัง
จ้า คันเพิ่นมักอ่าก็ลองไว้แน่
อืม
อ่าแต่แม่เน้นแต่แม่ไปเน้นที่ศูนย์ล่างนะ
จ้า จ้า
อ่า
บนนี่เน้นไปที่ห้า
จ้า ค่ะ
อุ้ยสามตัวแตกเลยเบอร์สี่สี่หนึ่งห้านี่เนาะ
จ้า แม่น
งามเด้เลขตัวนี้
ตามอยู่ได้เนาะ
แม่นงามงามอยู่แต่ว่าหนึ่ง
เนาะ ค่ะ
จ้าแต่ว่าหนึ่งหนึ่งเก้าห้านี่ก็งามแต่ว่ามันสิซื้อได้บ่ติดติดเก้า
ค่ะ นั่งเก้าห้านี่ก็กลับไปกลับมาเนี่ยเด้อกลับไปกลับมาเนี่ยแม่ญาติมันเป็นตูดคือก็คือตัวเก้าตัวก้อนน่ะเก้าหนึ่งห้ายังก็ได้นี่นะกลับไปกลับมา
จ้า อ๋อ อืมจ้าแม่ค่ะก็ว่าให้แค่สองหางแค่นี้เนาะก็พิจารณาเบิ่งสำหรับคนเล่นเลข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อื
ค่ะ แต่ก็เบิ่งในมาครบกันแหละเบิ่งในมาครบ
มค่ะ จ้าอ๋อค่ะถ้าแม่นว่าอ่ามาครบตัวใดเป็นตาลงทุนก็จัดโลดคันผู้ใดมีเลขดับเลขหยังก็ตัดลงเอาเนาะแม่เนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ แม่นนั่นแหละหาเลขดับมา
อืม
อ่าหลายๆอาจารย์มาเปรียบเทียบกัน
จ้า
แล้วก็ตัดค่ะ
เออมันตัดต้นทุนได้อยู่เด้เนาะแม่เนาะ
ได้อยู่
จ้าจ้า
เราต้องหาที่แม่นๆหาอาจารย์ที่แม่นๆมาตัด
แม่น
ค่ะ
เอาแต่คนมักซื้อเลขนี่
อ่า
กระดาษ เอ สี่ ก็บ่พอละแม่เก่งอาจารย์นั่นเก่งอาจารย์นี่ไปจังซั่นเด้อีหลีจ้า
ค่ะ แม่นแม่นอยู่
แม่น
นี่แหละ
อืมจ้าเอ้าได้ยินได้ฟังแล้วจังใดก็ให้โชคให้มาเนาะเอาฟังหยังถึง
อืม นี่แหละ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนช่องเนี่ยจ้าแม่
ค่ะวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆคือเก่าค่ะ
จ้าสาธุเช่นกัน
ค่ะสุขภาพแข็งแรงเด้อ เอฟ ซี ก็ได้ชาวบ้านนาก็ได้
จ้าเช่นกันค่ะแม่เฮงๆรวยๆปังๆมื้อนี้วันพระจ้ารวยๆจ้า
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้า
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสาวบรรณาจะทวนตัวเลขทางแม่นครพนมโค้งสุดท้ายให้ฟังอีกเทียหนึ่งจ้า โค้งสุดท้ายทางแม่เพิ่นให้มาวิ่งเนาะค่ะวิ่งบนยังเป็นเก่ากะหาเนาะแต่เพิ่นเน้นไปให้ที่ห้าจ้า ครบบนมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งเด้อสำหรับครบบน แต่เพิ่นจับคู่ให้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสี่ห้าเก้าห้าตัวกันคือสี่หกจ้า สามตัวสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าจ้าแต่เพิ่นเน้นให้หางเดียวคือสี่หนึ่งห้า หนึ่งเก้าห้าคือตัวรองเนาะค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งจ้าสำหรับเลขบน ล่างจ้าล่างเพิ่นฟันให้ที่เก้ากับศูนย์แต่เพิ่นเน้นให้ที่ศูนย์เด้อจ้ะ ครบล่างมีเก้ามีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีเจ็ด ถ้าเก้ามาเพิ่นจะให้เก้าหนึ่งเก้าห้า แต่ว่าเพิ่นเน้นไปที่ศูนย์คือศูนย์หนึ่งกับสี่ศูนย์แต่เพิ่นเน้นให้หางเดียวคือสี่ศูนย์จ้ะ เลขงามบ่พี่น้องงามดีจ้ะเอาสิให้เบิ่งสถิติงวดก่อนที่เพิ่นโค้งสุดท้ายเนาะเนี่ยจ้ะอันนี้สถิติงวดก่อนเด้อจ้ะ เก้าสามตรงๆเลยจ้าอันนี้โค้งสุดท้ายงวดก่อนสถิติเพิ่น ผู้ใดอยากโทรหาทางแม่นครพนมสามารถโทรได้ที่ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด แปด หนึ่ง สอง แปด แปด สี่ หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด แปด สี่ หนึ่ง สาม สาม สามารถโทรหาคุณแม่ได้โดยตรงเด้อจ้า เอาพี่น้องแคปหน้าจอเปรียบเทียบเบิ่งค่ะ สำหรับผู้ใดว่ามักจับคู่กันนั่นแหละค่ะครบบนครบล่างลองพิจารณาเบิ่งค่ะ แต่ว่าเลขเก่าหากับเก่าหนึ่งนี่คือสิต่อยบ่ได้ดอกพี่น้องลักเก่านี่คือสิเขาโครงการคนละครึ่งแล้วล่ะจ้ะ เอามาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปขอให้เฮงปังๆรวยๆสู่คู่สู่คนคลิปนี้ไปแล้วจ้ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ